เหมือนกัน
อย่าอย่าไปห้ามอย่า ต้องการต้องการคลิป
เดี๋ยวพอมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันรู้ว่ามีคนนะ
เอออย่าอย่า อย่า
ส่งเสียง
อย่าอย่าไปห้าม
มันส่งเสียงขู่
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าอย่าอย่าไปห้าม
พันธุ์เดียวกันไม่เหรอสีเดียวกันไม่เหรอ
อืม อย่าอย่าทำต้องการคลิปอ่ะ ไม่เป็นไรลูก เก่งเก่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร ด่ามันหน่อยด่ามันเลยเอาเลยเลยด่ามันเลย ด่ามันเลย เอาไม่เลยไม่ไม่ไม่ ต้องการเสียงมัน เก่งเก่งลูกเก่ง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 มากเก่ง เอาร้องพ่อพ่อ
<laughs>
ร้องพ่อพ่อลูกร้องร้องแบบให้เนี่ยฟัง ร้อง
ขู่
โอ้โหเพราะมาก
ขู่พออยู่ข้างเห็นมีคนอยู่ขู่
คลิปคนดูเป็นล้านนะลูกฮะ
อืมขู่
ไม่ให้คนดูเป็นคลิปเป็นล้าน
แล้วไปแล้ว
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยนะ
ไปแล้ว
ไป ไปเก่งมากเลยร้องได้เสียงเพราะจังเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก็อ่อน ร้อง
ไปแล้วตัวนั้นมันไปแล้ว
ร้องเพราะจังเลย ร้องเพราะจังเลยเก่งจังเลยเนี่ยฮะลูกของกาย แมวตัวนี้